ในพิธีนะครับ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครศรีจะไปอีกบริเวณหนึ่งบริเวณอาคารอาเซียนนะครับ เพื่อ เสร็จนั้นเราก็จะถ่ายรูปร่วมกันบริเวณนั้น แล้วก็เป็นการเสร็จพิธีของวันนี้นะครับ ครับกลับเรียนเชิญ หลังจากท่านลงนามถวายพระพรเสร็จท่านจะเป็นประธานในการกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับ
ชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 81 พรรษา ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายสัตย์ปฏิญาณโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นางวาสินีผิวพอง ประธาน ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นแกนนำของชุมชน สร้างสรรค์ความ ให้มีพัฒนาการที่ดีทั้งกายและจิต มีจริยธรรม ซื่อสัตย์เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ในการผดุงรักษา และสืบสาน
ครับ
ไม่ไหวผมไม่ไหวเนี่ยหมดเลย
ความสามารถ ทัดเทียมผู้ชายนะครับ เป็นที่ยอมรับจากสตรีเข้ามาเป็นหัวหน้ามากขึ้นนะครับ รวมถึงเข้ามามีบทบาทในการบริหารประเทศชาติเรานะครับ ต้นไม้ร่วมกันนะครับ บริเวณอาคารอาเซียนนะครับ เราเดินไปเป็นกลุ่มนะครับ ไม่ต้องเดินแตกกันไปนะครับ เดี๋ยวท่าน
โอเคนะน้องๆ โอเคครับ
บริเวณต้นกล้าเลยนะครับ
ต้นกล้านะ
คนไทยโบราณนะครับ เชื่อว่าปลูกต้นดอกแก้วนะครับ ไว้ประจำบ้านนะครับ มีคุณค่าสูงนะครับ เพราะคำว่าแก้วนั้นน่ะ